สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด ปีหกเจ็ด นะครับผม สูตรแยกนอยนะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ เข้าแล้วแต่ว่า แต่ว่าเข้านอยเดียวครับผมนะ เป็นฮานอยปกติ สอง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เมื่อวานให้ สาม กับ หนึ่ง ฟันสามเข้าเป็นตัวกันเนาะสามหนึ่งหนึ่งสาม นะผมจับให้อยู่นะเม็ดเดียวนะ แปดหนึ่งก็อยู่ในหกคู่อยู่ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะ พิเศษสองห้าเก้าหนึ่งห้าให้สามกับหนึ่ง เข้าแค่หนึ่งหนึ่งห้าไม่มี มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมาหนึ่งห้า ฮานอยเฉพาะกิจหกเก้าสองหนึ่งศูนย์ให้หนึ่งกับเก้า เก้าสองไม่มี ไม่มีเก้าสอง หนึ่งศูนย์ก็ไม่มีโอ้โห เด่นมาบนล่างเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม มาเริ่มจากฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจวันนี้ให้เจ็ดกับหก เจ็ดกับหกนะครับมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ หกสาม หกสี่แล้วก็หกศูนย์ ตัวกันนะครับก็จะมี เจ็ดสอง หกสอง เจ็ดเก้าครับผม แล้วก็หกเก้า ตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ดตัวเน้นก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์แล้วก็หก หกสี่ อ่ะก็จบไปแล้วครับผมสำหรับนอย แรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจนะขอให้เจาะเข้าวันนี้ เด่นมาแน่นอนครับผมนะหกกับเจ็ดมาแน่นอน มั่นใจมั่นใจ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษ พิเศษวันนี้ให้ให้สามนะครับผมสามกับสอง สามกับสองนะครับก็จะมีสามเจ็ด สามเก้าครับผม สามห้า อ่ะสองเจ็ดสองเก้าสองห้าครับผม ตัวกันนะครับก็จะมีสามศูนย์ สองศูนย์ สามแปด แล้วก็สองแปด สำหรับตัวฟันเป็นเลขสามตัวเน้นสามเจ็ด สามเก้า สามเจ็ดสามเก้าสามห้าสองเจ็ด แล้วก็สองเก้าครับผม สามเจ็ดสามเก้าสามห้าสองเจ็ดสองเก้านะครับก็ พิเศษนะครับผมนะจบไปแล้ว ขอให้มาครับผมขอให้มีมาวันนี้เจาะเข้าแน่นอนถ้าเด่นมานะเจาะเข้าแน่นอน ถ้าสามกับสองมานะ เจาะเข้าแน่นอนครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ปกติก็สามกับสอง สามกับสองนะครับสามห้าสามหก สามห้าสามหกสามเจ็ด สองนะครับผมสองห้า สองหกแล้วก็สองเจ็ด ตัวกันนะครับก็จะมี สามแปดสองแปด สามเก้าครับผม แล้วก็สามสี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสามตัวเน้น สามห้าสามหก สามเจ็ด สองเจ็ดครับผม สามห้าสามหกสามเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับผมนะ สำหรับฮานอยปกตินะครับผม จบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี ครับผม สำหรับ วี ไอ พี ก็เจ็ดกับสอง เจ็ดกับสองนะครับก็จะมีเจ็ดห้าครับผม เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก สองห้า สองศูนย์แล้วก็สองหก ตัวกันนะครับผม เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สองเก้า เจ็ดหนึ่งครับผมแล้วก็สองแปด เจ็ดหนึ่งสองแปด ตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดนะครับผมเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก สองหกครับผม เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกแล้วก็สองหกนะครับผม สำหรับฮานอยนะครับผมสูตรแยกนอย สี่ฮานอยวันนี้ก็จบไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวเลขสามตัวเลข วันนี้ขอขอเป็นสี่ตัวเลขได้ไหม สี่ตัวเลขได้ไหมวันนี้ วันนี้ก็จะมีเลขสองเลขสาม เลขเจ็ดแล้วก็เลข เก้าครับผมสามฮานอยนะสองสามเจ็ดเก้า สองสามเจ็ดเก้านะพี่ๆท่านใดได้ตัวเด่นอยู่แล้วเอามาจับคู่กันได้เลยครับผมนะ เอามาจับคู่กับสองสามเจ็ดเก้าได้เลยหรือว่าจะเอาสองสามเจ็ดเก้านะมาจับวินกันนะครับผม มาจับวินกันนะ ตัวเลขสี่ตัวมาจับวินกันนะ สามฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี วี ไอ พี ครับผม อ่ะสำหรับแนวทางนะครับผมก็มีเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ เข้าแล้วก็ขอให้เข้ายาวๆขอให้เข้าต่อเนื่องเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ